สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายศิวนาถ ฤชุพันธ์ นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย